That.
Can you message to ask him? Oh, no, another one. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝนแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ น้องเจมส์เพิ่งจะเดินออกไปเมื่อกี้นะคะ พี่ภา นอนพักผ่อนอยู่บนโซฟานะคะ น้องเพิ่งเดินออกไปเมื่อกี้ ฝนตกลงมานะคะ ทั้งทั้งลูกเห็บทั้ง ทั้งฝนแรงมากเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ทราบจะมองเห็นไหมคะ เม็ดขาวๆที่ที่พื้นนะคะ เวลาตกลงมาแล้วเด้งนะคะ นั่นนั่นคือฝนนะนั่นคือลูกเห็บนะคะ เป็นเม็ดลงมานะคะ ไม่ทราบว่ามองเห็นไหมพี่ภาจะพยายามขยายให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่คงจะมองไม่เห็นขนาดนั้นนะคะ ส่วนที่ถนนเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็น้ำคือไหลไม่ทันนะคะ Ask him did he need me to go to pick him up, darling?
Wait for a reply now.
อืมแกเพิ่งเดินออกไปตะกี้นี่เองนะคะ ไม่เห็นแกถือร่มไปด้วยนะคะ เปียกแน่ค่ะ เปียกแน่นอนนะคะ กระหน่ำซะขนาดนี้ น้องนิกกี้ก่อนโรงเรียนจะปิดเอาเอาหนังสือของทางโรงเรียนมานะคะ แล้วก็เลย นั่งมองสายฝนไปกับพี่ภานะคะทุกคนนั่งมองสายฝนไปด้วยอยากอวดดอกไม้ไปด้วยนะคะ ก็เลยเอาดอกไม้มาให้เพื่อนๆชมไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่ปกตินะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็ยังเยอะไม่ยอมหาย ไม่ว่าจะเป็นทางประเทศอังกฤษหรือว่าทางประเทศไทยนะคะ น่าเป็นห่วงจริงๆนะคะอ่าเพื่อนๆต้องดูแลตัวเองและดูแลคนในครอบครัวนะคะ พี่ภานั่งมองเห็นน้ำไหลตามถนนนะคะ ยังดีนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วเขา อ่า เขามา มีฟ้าด้วยนะคะทุกคน ฟ้าแลบด้วย มี มีทาง อ่า ทาง คนงานเขามาดูดตามท่อนะคะ เพราะว่าเป็นใบไม้ ตอนนี้ใบไม้ยังไม่ค่อยร่วงนะคะ แต่จะเป็นดอกไม้ที่ ที่บานแล้วก็ร่วงลงไปตามพื้นนะคะ ก็จะไหลลงเข้า ตามช่อง ถนนนะคะ ก็เลย เขาก็เลย มาดูดให้ท่อมันโล่งอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่นี่น้ำถึงจะท่วมก็ท่วมไม่นานนะคะ ท่วมแป๊บๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่เริ่มลงไปแล้ว เมื่อกี้นี่ยังไหล ทะลัก อยู่บนถนนนะคะ แต่ แต่ถนนของเขาจะทำร่องตรงถนนนะทำร่องขอบขอบถนนนะคะ จะ จะลึกกว่าตัวถนนนิดนึง น้ำก็จะไหลตรงขอบขอบนะคะทุกคน อืม หน้ามุดเข้าไปตรง อ่า ผ้าห่มแล้วก็ นอนคุมโปงไหมทุกคน เนาะ โอเคนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็ดูฝนไปกับพี่ภาแล้วนะคะ นั่ง นั่งอยู่ตรงนี้นั่งก็ขนลุกไปเลยนะคะ หนาวไปกับ เวลาฝนตกแล้วก็เห็นลูกเห็บตกลงมา แต่มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ พบกับเพื่อนๆใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ